แปลว่ามันถูกชำแหละเหรอ
ชำแหละบ้าง
ก็มันโดนจับตัวไง
ไม่มีใครกินกล้วยเหรอ ผ้าหอมหอมเนาะ
โดนผีบังตา
มันดมกลิ่นเหรอหมอฝ้าย หืม มันไงมันเย็น
มัน
อันนี้มันเป็นผ้าห่อตัวเด็กตั้งแต่เด็กน้อยนะในกลางดูสิมันขาดหรือยัง
เรียบร้อย ขาดแล้ว ตายไปแล้ว
ไม่เกี่ยว